ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาชม ลูกผสมบีมาสเตอร์ครับนี่ โอ้ถือว่า ได้เวลาใกล้ ไปกินน้ำแล้วครับหิวน้ำแล้วนะครับ นี่เป็น ชาโลเล่ครับโอ้ยเล่เลย นี่ครับเป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัวแรกของคอกของฟาร์มครับ ผมก็ได้ทดสอบทดลองเบิ้งครับ ถือว่า ในเร็วครับนี่ครับเล่ ครับการพัฒนางัวครับ การบีดงัว นี่ครับเป็นตัวแรกเห็น ผมเห็นโครงสร้างเห็นมัดกล้ามเนื้อเพิ่นแล้วครับผมว่าเร็ว ครับก็เลยหลงฮักเพิ่นเลยนะครับเล่นะครับ เป็นตัวแรกครับ เป็นตัวผู้นะครับ เจ้าโชคนะครับ ผมว่าสิเก็บไว้ ในคอกในฟาร์มก่อนครับทดลองเบิ้งครับ ว่าสิเอาเป็น พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับนี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของผมครับ เจ้าโชคครับ ตัวแรกกำลังมาครับมากล้ามเนื้อเพิ่นครับ แม่เพิ่นก็เป็น บามันนะครับ เป็นบามัน ได้เอาเล่มาผสมมาทดลองเบิ้ง มาปรับนี่ครับถือว่า ผ่านเลยนะครับผ่านเลยกับการพัฒนา นี่ครับ ว่า2 เดือนแล้วครับ โชคเป็นว่า2 เดือนแล้วนะครับ ถือว่ากำลังมาสวยงามนะครับ ว่าช่วงนี้พี่น้องก็ยังบ่ได้มาไถหดหน้าครับ เตรียมความพร้อมบ้านเขาครับ พอดีวันหยุดนะครับได้เอางัวมาปล่อยเลี้ยงนะครับ เป็นวันหยุดเอางัวมาปล่อยเลี้ยงนะครับ มัดกล้ามเนื้อนี่ก็เป็นเบียร์มาสเตอร์ครับนี่ ครับเบื้องการ พัฒนาของเจ้าโชคครับ นี่ครับ ไงกระดูกไงครับ นี่ครับ เป็นตัวแรกโอ้ยเห็น มัดกล้ามเนื้อเพิ่นแล้วผมว่า นี่ครับหนา เล่นกันแล้วครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับ ตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่ครับ โอ้ยเพิ่น เป็นงัวลำตัวยาวนะครับ นี่ครับลูกผสมชาโลเล่ครับ แข้งขาเพิ่นก็ใหญ่ยืนดีครับนี่ครับ ผม เพิ่ง มีแล้วก็เพิ่งเห็นนะครับ หลงไหลเพิ่นครับมักแห้งนะครับ นี่ครับ ก็เลยผสมไปเลยครับ ผสมไปแล้วครับ3แม่แล้วครับ เพราะว่า เที่ยวนี้แหละครับ รอบต่อไปครับแม่ถ้าแม่ว่าแม่พันธุ์ผมเป็นสัตว์นะครับ ผมก็จะได้ผสมซาโลเล่ไว้ครับ นี่ เห็นผลงานเพิ่นแล้วครับ หรือว่าการจ่ายลูกหรือว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้เลยครับใส่ได้เลยผ่านเลยครับ เมื่อการลำชิงมันสวยงามครับนี่ กินหญ้าถึงหญ้าอ่อนครับ ตอนไม่ไหม้ก็เป็นท้ายเลี้ยวครับผมก็ได้รักษาหายไปแล้วครับนี่ โชคนะครับ อนาคตพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ลูกผสม ชาโลเล่ครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น เห็นผลงานแล้วก็ ติดใจเลยนะครับ แม่พันธุ์แม่บอกยกคอกผมก็จะได้ผสมชาโลเล่ไว้นะครับ บีบมาสเตอร์ก็หลายแม่แล้วครับสี่หาแม่ท้องบีบมาสเตอร์อยู่ครับ ต่อไปก็จะเอาชาโลเล่ใส่ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ